สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ยายติ๋วพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะคะ จาก ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากค่ะ คนเยอะมากนะคะ ยายติ๋วนั่งมีโต๊ะว่างข้างนั่งอยู่ข้างนอกนะคะ คนเยอะมากจ้า แต่ว่ามันจะถูกปากยายติ๋วไหมเอ่ยจ้า เดี๋ยวยายติ๋วจะ พา FC ของเรามากินกันเนาะค่ะเนาะ จ้า ดูนะคะแม่ค้า คนเต็มเลยนะคะข้างใน ยายติ๋วไม่กล้าเดินไปถ่ายค่ะ เนี่ยถ่ายอยู่ตรงนี้ให้ดูนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา ก็แวะมากินได้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนฉลองรัฐหรือท .4 นะคะ
ผักมีสองฝั่ง
ในตัวจังหวัดหนองคายเลย เส้นถนนประจักษ์นะคะ
ถนนหนองคายโพนพิสัย
เออ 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 ใช่ใช่โทษโทษโทษ เส้นหนองคายโพนพิสัยจ้า
ฝั่งเก้าเมือง
เส้นทาง221บ่
ก็เดียว
นั่นแหละค่ะ ทางจะลงไปโพนพิสัยนะคะ ถ้ามาจากอุดรก็จะ มาตรงสี่แยกพญานาคใหญ่ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ถึงโรงเรียน ฉลองรัฐก็อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ นี่นะคะ จ้า แวะเข้ามาทานกันได้ค่ะ
แต่เมื่อวานขีด
เห็นไหมคนเยอะเยอะจริงๆค่ะ
อยาก มันเกะกะ
ยายติ๋วได้นั่งหน้าร้านนะคะ คลิปนี้ก็นำเหนอก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะคะ จะมาให้ดู เดี๋ยวคลิปกินต่อไปก็คลิปกินนะคะ จ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาย ยายติ๋วขาไม่ดีเลยนะคะ ก็เลยไม่ขึ้นไม่เดินไปถ่ายจ้ะ ยายติ๋วขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยค่ะ